สวัสดีค่ะเจ้าพี่น้องเจ้าที่ติดตาม Socialcam ของเจ้าหน้าดิสลาจะมากันทุกคนทุกคนนะสำหรับวันนี้มาพบกับการบันทึกเทปกันนะคะสำหรับวันนี้บันทึกเทปเป็นวันศุกร์โอเคเราจะไม่พูดมากทำไมเราจะพยากรณ์อากาศเออพยากรณ์ดวงชะตา อ่ะพยากรณ์ดวงชะตานะคะ หลังจากวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า จนถึงอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะวันวันวันพฤหัสนะคะภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะก็พยากรณ์ไปเลยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ พฤหัสนะคะก็ตั้งแต่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งไม่สามสิบเอาเรื่องที่สองนะคะถึงวันพฤหัสที่สองเริ่มกันที่ไพ่ป๊อกกันก่อนละกันวันนี้จะมามาพยากรณ์สามไพ่นะคะ เดี๋ยวสับก่อนนะหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด ใครที่เชื่อก็เชื่อนะใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อดิฉัน don't care
หนูจะดูอะค่ะ
นี่มันเป็นศาสตร์และเทคนิคของดิฉันเอง วันอาทิตย์นะคะช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะว่าการเงินจะเข้ามา น้อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะออกไปบ่อยมากนะคะอันนี้จะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวเลยนะคะส่วนคนวันจันทร์นะคะจะเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการกินนะคะจะเป็นคนที่ค่อนมีอะไรให้กินแล้วก็มีโชคเกี่ยวกับเรื่องการกินเข้ามานะคะวันอังคาร เอ้ยวันจันทร์วันอังคารนี่มีเรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องทำบุญนะคะจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องได้เข้าวัดทำบุญแล้วก็ทำเงินเข้ามาไหมเงินเข้ามาเป็นโชคเยอะเลยนะคะ ส่วนคนวันพุธนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินเช่นกันค่ะแต่เป็นอาหารการกินที่มีคนมาเลี้ยงด้วยนะคะมีโชคเข้ามาด้วย แล้วก็ส่วนคนวัน
หนูมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
พฤหัสนะคะคนวันพฤหัสต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องที่การใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องการรักษาตัวนะคะเกี่ยวกับการเงินทางด้านนู้นนะคะ
ได้นะคะให้คุณน้าหายใจออกค่ะ
ส่วนคนวันศุกร์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจู้จี้จุกจิกนะคะแต่เป็นเรื่องที่ไปได้น้อยแต่ไปเยอะนะคะส่วนคนวันเสาร์นะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการใช้เงินนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะต้องเอาอะไรไปจำไว้อาจจะหลุดจำได้โดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะโอเคเรื่องการเงินกับไพ่ป๊อกผ่านไปค่ะต่อไปเรื่องชะตาความรักนะคะขอเป็นไพ่
ไม่รู้สาจะรู้ไหม
ศิรณีจากชั้นอาการสังคมคดีหอนะคะ
แต่ว่าทำยังไงก็ได้นะคะอย่าให้ใครรู้ สาไหว้แล้วค่ะ เพราะว่าสาคิดว่าคุณน้าของสายังไม่ตาย
ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะเป็นความรักที่เข้ามาอย่างโดยไม่รู้ตัวนะคะจะพบรักกันในโลกโซเชียลนะคะแล้วก็ส่วนคนวันจันทร์ค่ะจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับเรื่องคนรักคนที่คนโสดอยู่ในการระวังจะเป็นมือมือที่สามหรืออาจจะเป็นคนที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับคนที่มีแฟนแล้วโดยไม่รู้ตัวนะคะส่วนวันอังคารมาดูกันต่อเลยวันอังคารจะเป็นช่วงที่เก็บหอมรอมริบใครที่แอบรักกันไว้ก็เก็บมันไว้ในใจเดี๋ยวจะทะลักออกมาเปิดตูเปิดใจกันในวิชานี้นะคะส่วนคนวันพุธนะคะหลายๆอย่างกำลังเปิดดวงชะตาขึ้นมาได้ดีเลยกำลังเริ่มต้นที่ดีแต่ซันถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับไพ่นี้นะคะส่วนวันพฤหัสนะคะ มีเด็กเข้ามาชอบด้วยแหละนะคะสำหรับคนโสดและที่สำคัญวันพฤหัสนี้ ความคิดการจินตนาการของคุณเริ่มจะเป็นจริงเข้ามาแล้วนะคะ และสำหรับวันศุกร์นะคะ หลาย ๆ อย่างจะต้องพึ่งไสยศาสตร์นะคะ แล้วก็การทำงานที่ที่ดีกับคนรักของเราเนี่ยต้องพึ่งพาสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในการพูดคุยกันพูดจากันด้วยดังนั้นคนวันวันศุกร์จะมีเกณฑ์ที่พูดคุยทับทามกันนะสำหรับคนที่มีคู่กันแล้ว
ไม่เชื่อค่ะ คนดีๆอย่างคุณน้า ไม่มีทางตายง่ายๆหรอก
อ่ะ คนวันเสาร์พูดเลยตรงนี้ คุณเป็นคนที่มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะคะ แล้วต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรหลายอย่างเขาบอกว่า lucky game lucky love นะคะจบกันไปสำหรับ พยากรณ์ตรงนี้ ต่อไปจะเป็นไพ่ในการใช้ชีวิตทั่วไป แล้วก็การทำงานของไพ่ของพระอาจารย์ เออของไพ่ พรหมยานกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวค่ะ บอกแล้วไงคะว่าอย่าตอกเล่นให้แง้มฝาโลงไว้
คนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ต้องมีอะไรที่ต้องหุนหันพลันแล่นค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะและที่สำคัญนะคะคุณจะต้องเป็น puppy love ในช่วงในเร็วนี้นะจ๊ะเป็นอะไรเป็นอ่าเป็น puppy love ในที่ทำงานในการเรียนนะคะ เป็น puppy love มากเลยนะคะ ส่วนคนวันจันทร์นะคะระมัดระวังนะคะ เรื่องราวที่เป็นห่วงเป็นบ่วงนะคะ อะไรหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างช่วงนี้ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ แล้วก็ส่วนคนวันอังคารช่วงนี้นะคะ มีสิ่งลี้ลับเข้ามาสลางสังหรณ์เป็นจริงหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างกำลังเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าให้ทำบุญบ่อย ๆสำหรับคนเกิดวันอังคาร แล้วคนเกิดวันพุธนะคะ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเริ่มจะผ่านไปนะคะ ทุกอย่างทุกสิ่งผ่านมาและผ่านไป ให้จงระมัดระวังและจงคิดอยู่เสมอว่าทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ย่อมไม่เที่ยงนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนวันพุธเอ้ยวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสได้พระอรุณเทพบุตรนะคะ หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างกำลังเดินทางไปด้วยทางด้วยดี แต่การเดินทางครั้งนี้เพื่อเป็นทางบริการหาประสบการณ์ในชีวิตทรัพย์สินเงินทองหลาย ๆ อย่างต้องสูญเสียไปนะคะแต่เราระมัดระวังในการเดินทางด้วยมีเรื่องราวเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะโมรากากีนั่นเองใช่ไหมว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีความรักมันก็ต้องมีความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าหากว่าโมรากากีในที่นี้หมายถึงการดำเนินงานที่เป็นแบบหวานอมขมกลืนนะคะครับครับที่อยู่ได้ครับแต่อยู่ยากนั่นเองแล้วก็ส่วนคนวันเสาร์ มีโชคแน่นอนค่ะ เหมือนกับไพ่ที่ได้ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินตรงนี้ดวงดวงเกี่ยวกับโชคเด่นมากๆเลยสำหรับคนวันเสาร์นะคะ หลาย ๆ อย่างที่บอกไปแล้วคือว่าปื puppy love เอ้ย puppy in game puppy love นะคะยังไงก็ lucky มาก ๆ เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เจ้านางไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ